การแยกสารเนี่ยมีด้วยกันเจ็ดวิธีนะครับลำดับส่วนใช้สิ่งที่เรียกว่า fractionating column นะมันพ่วงต่อกันเลยนะบทที่แล้วกับบทนี้
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU Tutor อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
กลับมาสู่ครึ่งหลังแล้วนะจ๊ะอารมณ์ดีเลยนักหนาใช่ไหม <laughs> นะครับอ่ะตื่นเต้นกันนิดนึงนะจ๊ะครึ่งหลังมานะจ๊ะมันจะเยอะแยะนะครับ สตริงวิทยาศาสตร์บทที่สองนะครับการแยกสารและทำให้สารบริสุทธิ์นะครับการแยกสารเนี่ยมีด้วยกันเจ็ดวิธีนะครับเจ็ดมหัศจรรย์การแยกสารเลยทีเดียวนะวิธีแรกครับอันแรกคือการกลั่นสิ่งที่เราต้องรู้ใน keyword point บทนี้นะก็คือว่าการแยกการแยกสารแต่ละอันแต่ละวิธีใช้แยกอะไรได้บ้างอ่าแยกสารแบบไหนของผสมแบบไหนนะครับแล้วก็แยกเราได้อะไรนะการกลั่นครับแยกของเหลวที่จุดเดือดต่างกัน เห็นนะแยกของเหลวที่จุดเดือดมันต่างกัน นะครับต่างกันแบบไหนบ้างถ้าต่างกันมากกว่าแปดสิบองศาอ่าเช่นน้ำกับเกลือแบบนี้โอ้โหต่างกันเยอะมากวันนี้เนาะใช้การกลั่นธรรมดา เห็นไหม concept แบบนี้คือใช้การกลั่นธรรมดาเลย นะครับแต่ถ้าจะเป็นกลั่นลำดับส่วนนะจุดเดือดจะใกล้กันใกล้กันก็คือน้อยกว่าแปดสิบองศา นะครับแต่จริงๆแล้ว ถ้าต่างกันห้าสิบองศาก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะ อืมเอาเป็นว่าถ้ามันใกล้กันนะที่แบบกราฟจำกราฟได้ใช่ไหม นะถ้าจุดเดือดออกมาเป็นรูปขั้นบันได สารของผสมสองตัวแบบนี้ชึบชึบนี่คือใช้ใช้ธรรมดาได้เลยอ่าแต่ถ้าเป็นรูปโค้งๆแบบนี้อ่านี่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 จุดเดือดใกล้กันจริงไหมแบบนี้ใช้ลำดับส่วน มันพ่วงต่อกันเลยนะบทที่แล้วกับบทนี้เรามาดูชุดกลั่นชุดอุปกรณ์กันดีกว่าอืมนะตัวนี้นะครับอันซ้ายอันซ้ายเป็นการกลั่นธรรมดา นะกลั่นธรรมดาส่วนอันขวาอันขวาเป็นลำดับส่วนหลักการครับหลักการของการกลั่นก็คือเอาของผสมมานะแยกตัวหนึ่งทำให้ตัวหนึ่งเป็นแก๊สก่อน อีกตัวหนึ่งไม่ได้เป็น นะนะขั้นแรกคือแยกสารหนึ่งให้เป็นแก๊สนะครับแล้วควบแน่นสารนั้นมากลายเป็นของเหลวอีกรอบเห็นไหมดังนั้นสิ่งที่ได้ครับสารที่ได้ในส่วนรองรับนะคือสารที่มีจุดเดือดต่ำกว่า โอเคนะจะออกมาก่อนเลยนะครับอืมหลักการก็คือไม่มีอะไรเลยนะมีของผสมอยู่ใช่ไหมสารไหนจุดเดือดต่ำกว่ามันก็จะลอยขึ้นมาปุ๊บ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 ผ่านเทอร์โมมิเตอร์นะวัดอุณหภูมิใช่ไหมนะครับอ่ะแล้วก็ไหลมาตามคอนเดนเซอร์ ตัวนี้คอนเดนเซอร์คือเครื่องควบแน่นนะเสร็จแล้วปุ๊บในเนี้ยนะครับส, สารจะไหลมาตามท่อนะดังนั้นเนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นเหมือนข้างนอกสีฟ้าๆข้างนอกนะในในของเหอของพวกเรานะก็เขาจะเอาน้ำเข้าด้านล่างแล้วเอาน้ำออกด้านบนนะเอาน้ำเข้าด้านล่างแล้วออกด้านบนเพื่อให้น้ำมันมีโอกาสหล่อเลี้ยงตรงนี้อยู่ ให้น้ำมันหล่อเย็นเขาเรียกหล่อเย็นตรงนี้แหละอ่าโอเคไหมให้น้ำมันอยู่นานที่สุดเพราะถ้าเอาน้ำเข้าข้างบนมันจะไหลพรวดออกข้างล่างเลยจริงไหมเออนะเขาจะเอาน้ำเข้าข้างล่างนะค่อยๆเติมขึ้นไปฟืบจนออกไปข้างบน สารเมื่อระเหยมาเป็นแก๊สใช่ไหมเจอน้ำหล่อเย็นปุ๊บมันก็จะควบแน่นหยดลงมาเป็นสารปึ้งอยู่ที่ส่วนรองรับโอเคป่ะซึ่งเป็นสารที่จุดเดือดต่ำกว่านั่นเองที่จะออกมาก่อน ธรรมดากับลำดับส่วนหลักการเหมือนกันเลยแค่นี้แต่ส่วนที่แตกต่างกันคือ ตรงนี้ครับ ตรงส่วนที่เรียกว่าคอลัมน์ นะ ไม่ใช่กอลัมน์ไม่ใช่เออโหพี่หนังเก่ามากใช่ไหม <laughs> นะแต่เป็นหนังอมตะมากนะฮะลองไปดูนะคอลัมน์ครับคอลัมน์เป็นเหมือนเครื่องแก้วชนิดหนึ่งนะที่เป็นท่อโป่งๆเป็นท่อเรียวๆยังไงก็ได้ใช่ไหมนะครับความแตกต่างคือตัวนี้ถ้ากลั่นธรรมดาใช้คอลัมน์ธรรมดาถ้ากลั่นลำดับส่วนใช้สิ่งที่เรียกว่า fractionating column นะคอลัมน์ลำดับส่วนนั่นเองครับมันจะมีสารบางตัวอ่าเป็นเหมือนอุปกรณ์นั่นแหละว่างั้นเถอะนะ เป็นตัวชะลอไอของสารครับอืมส่วนนี้จะบรรจุสิ่งที่เรียกว่าตัวชะลอไอของสารนั่นเองกรณีที่สารจุดเดือดใกล้กันพอเราต้มปุ๊บนะมันจะขึ้นมาทั้งคู่เลยถูกไหม มันจะมาพร้อมกันเพราะจุดเดือดมันใกล้กันจริงป่ะอันนั้นตัวนี้เป็นตัวที่แบ่งว่าเฮ้ยใครจะไปก่อนซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยอาจจะใช้เป็นสารที่มีขั้วก็ได้คอยดึงสารที่มีขั้วไว้อะไรแบบนี้ปล่อยให้น้ำมันมันไปก่อนนึกออกไหมนะใช้การมีขั้วหรือพวกอะไรนะน้ำหนักของสารเขาเรียกมวลโมเลกุลนะเป็นตัวแบ่งก่อนตัวเล็กๆจะไปก่อนตัวใหญ่ๆจะค้างไว้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็พอมันไปไม่ได้ปุ๊บมันจะควบแน่นตกกลับลงมาเองนึกออกไหม นะเพราะฉะนั้นสารที่ไปได้มันก็ทะลุผ่านไปฟืบนะเป็นไอมาไปเจอคอนเดนเซอร์ก็ควบแน่นตกกลับลงมาเหมือนเดิม เห็นไหมครับนะนั้นแตกต่างกันที่ตัวคอลัมน์เท่านั้นเองนะกลั่นธรรมดากับกลั่นลำดับส่วน โอเคป่ะหลักการมีอยู่แค่นี้เนาะนั้นส่วนรองรับสิ่งที่ได้นี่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 นะในการกลั่นลำดับส่วนสิ่งที่ได้คือสารที่มีตัวเล็กกว่า และจริงๆก็คือสารที่มีจุดเดือดต่ำกว่าด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะส่วนใหญ่แล้วสารที่ตัวเล็กกว่าจุดเดือดจะต่ำกว่า นะครับโอเคนะนั้น concept ก็คล้ายๆกันเลยแค่นั้นเองโอเค ได้นะนี่คือการกลั่นนะครับสารที่มีจุดเดือดต่ำกว่าจะระเหยออกมาก่อนแล้วก็ได้ก่อนนั่นเองโอเค